สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่รายการ zNewS เป็นรายการที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมและ Esport ก็กลายเป็นเรื่องราวที่ฮือฮาขึ้นมานะครับกับการแข่งขัน Valorant Champion Tour สองพันยี่สิบเอ็ด stage ที่ สาม รายการ Master ที่เมืองเบอร์ลินนั่นเองครับที่มีนักแข่งฮะเปิดตัวด้วยการแปรงฟันกลางงานแข่งเลยครับหรือจะเป็นเรื่องราวที่นักแข่งเนี่ยเพิ่งบอกกับครอบครัวครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักกีฬา Esport และเรื่องราวจะเป็นมายังไงพบกับผม ZzMan ก็กลายเป็นเรื่องราวที่พูดถึงกันในวงกว้างนะครับกับการแข่งขัน Valorant Champion Tour สองพันยี่สิบเอ็ด ครับรายการ Master ที่เมืองเบอร์ลินนั่นเองครับแต่ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่นักแข่งเนี่ยโชว์เทพยิงคมหรือเป็นเหตุการณ์ที่เหนือมนุษย์แต่อย่างใดนะครับแต่เป็นการเปิดตัวที่น่าสนใจอย่างมากครับคือเรื่องราวนี้นะครับมันเริ่มมาจากทีม Paper Rex ครับทีมจากประเทศสิงคโปร์ที่เปิดตัวด้วยคอนเซปต์สุดกวนครับเดินงวงเงียใส่ผ้าคลุมพร้อมแปรงสีฟันและที่สำคัญนะครับในปากเนี่ยเหมือนจะมียาสีฟันจริงๆอยู่ด้วยนะครับเราไปดูคลิปกันหน่อยดีกว่าครับ
Oh, in the beginning of this tournament, I said maybe Starxo will be the boaster of Berlin.
ก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าเป็นช่วงเปิดตัวนักกีฬาครับที่ทางทีม Paper Rex ทีมตัวแทนจากโซน Southeast Asia ในบ้านเรานี่แหละครับเดินมาด้วยท่าทางสุดเกรียนครับในนัดที่เจอกับ เอส เอ็ม บี ครับจนกลายเป็นที่พูดถึงกันในวงกว้างนะครับคือต้องบอกเลยนะครับว่าการเปิดตัวแบบนี้เตรียมตัวมาดีดีครับมีการเตรียมอุปกรณ์มาหาโดยเฉพาะครับไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟันยาสีฟันหรือว่าจะเป็น costume มี prop อย่างชัดเจนฮะคือการเปิดตัวเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลยนะครับและที่พีคไปกว่านั้นนะครับในแมตช์นั้นเองเนี่ยทีม Paper Rex ครับแพ้ให้กับทีม เอส เอ็ม บี ครับผมด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเกมจนทำให้ตกรอบในรายการนี้ไปนะครับและหลังจากความพ่ายแพ้ครั้งนี้นะครับก็มีเสียงคอมเมนต์จากแฟนเกมทั้งในโซน Southeast Asia และในต่างประเทศนะครับก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่านี่ไม่ใช่การเปิดตัวที่ make ขึ้นมานะแต่มันคือเรื่องจริงที่ทาง Paper Rex เนี่ยยังไม่ตื่นจริงๆบางคนก็บอกนะครับว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นการแสดงแต่ดูจากฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยก็น่าจะง่วงนอนจริงๆแหละซึ่งส่วนใหญ่นะครับจะคอมเมนต์ในเชิงล้อเลียนและแซวกันมากกว่านะครับคือในการแข่งขันเกม Valorant เนี่ยก็น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เหมือนจะกลายเป็นกิมมิคไปแล้วนะครับกับการสร้าง story การเปิดตัวที่น่าสนใจในการแข่งขัน Valorant ขึ้นมานะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการที่จะดูแข่งหรือว่าการดูเกมแข่ง ทั่วไปในวงการ Esport เนี่ยผมไม่ค่อยดูการเปิดตัวเท่าไหร่นะครับเพราะมันน่าเบื่อมันดูน่าเบื่อมากๆครับซึ่งมันมีอะไรเดิมๆแบบจำเจมากๆครับแค่นักแข่งเดินออกมาแบบเท่ๆยืน act หนึ่งทีจับมือและก็ต่างคนต่างไปนั่งหน้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองเพื่อแข่งแต่ในการแข่งขัน Valorant นะครับมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ตลอดครับซึ่งนี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกนะครับที่มีการเปิดตัวนักกีฬาและกลายเป็นที่พูดถึงกลายเป็นไวรัลนะครับซึ่งในการแข่งขันในรายการก่อนหน้านี้นะครับในรายการ Master ที่ประเทศไอซ์แลนด์ครับผมคิดว่าคนแรกที่ทำให้การเปิดตัวนักกีฬา Esport ดูน่าสนใจและกลายเป็นไวรัลขึ้นมาเพียงชั่วข้ามคืนโดยเฉพาะกับการแข่งขันเกม Valorant นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นทีมจากประเทศไทยของเราครับอย่างทีม เอ็กซ์ เท็น และคนที่เปิดตัวและกลายเป็นไวรัลดังมากๆสำหรับ Master แรกนั่นก็คือปฏิภาณนั่นเองครับที่การเปิดตัวของเขาเนี่ยกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากครับกับการแข่งขันเกม Valorant นะเราไปดูคลิปในตอนนั้นกันหน่อยดีกว่าครับ
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome back to day two of Valorant Masters Reykjavik. I am Achilleos, hopping on the mic alongside my good comrade, Paper Thin, who will be bringing
และข่าวต่อมานะครับเรายังอยู่กับการแข่งขัน Valorant Master ที่เมืองเบอร์ลินนะครับที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่นะครับที่นักกีฬา Esport บางคนไม่ยอมบอกครอบครัวของตัวเองครับว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพเป็นนักกีฬา Esport แต่มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับเพราะว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวมี mindset และความคิดไม่เหมือนกันครับต้องบอกก่อนนะครับว่าการเล่นเกมและการ turn pro การเป็นนักกีฬา Esport มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับและก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับมากนะครับกับคนรุ่นก่อนแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าเข้าใจได้นะครับเพราะว่าในมุมมองของคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากให้ลูกของตัวเองมีอาชีพการงานที่ดีมีความมั่นคงหาเงินเลี้ยงตัวเองได้และไม่แปลกใจเลยครับที่พ่อแม่ของเรามองว่าการเล่นเกมมันไม่มั่นคงและมันไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้เราต้องเข้าใจความหวังดีของครอบครัวของเราของพ่อแม่ของเราก่อนนะครับแต่ถ้าเราอยาก turn pro เป็นนักกีฬา Esport จริงๆอยากทำอาชีพนี้จริงๆเราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นครับว่าอาชีพการเป็นนักกีฬา Esport มันสามารถมั่นคงมันสามารถหาเงินเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้เหมือนกันครับอย่าง pro player คนนี้ครับชิบะฮะซึ่งชิบะเป็นหนึ่งในผู้เล่นของทีม Paper Rex ครับที่ทางตัวชิบะเองเนี่ยเพิ่งบอกกับครอบครัวครับว่าตัวเองเป็นนักกีฬา Esport และต้องเดินทางไปแข่งเกมที่เบอร์ลินฮะโดยคนที่ออกมาช่วยอธิบายและคุยกับครอบครัวของชิบะให้ก็คือกัปตันทีมอย่างเบนไคครับเบนไคนะครับก็ช่วยคุยเรื่องการไปแข่งที่เบอร์ลินให้ครับทางเบนไคนะครับก็อธิบายให้ครอบครัวของทางชิบะฟังนะครับว่าการเป็นนักกีฬา Esport คืออะไรหาเงินได้ยังไงมันมั่นคงได้ยังไง ทางเบนไคก็เล่าให้ฟังนะครับให้สัมภาษณ์ก่อนแข่งในรายการมาสเตอร์ที่เมืองเบอร์ลินนะครับบอกว่าผมมีเรื่องตลกตลกเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนะ <laughs> น้องชายของผมชิบะมาจากครอบครัวคนจีนที่มีหัวโบราณมากซึ่งไม่คิดว่าการเล่นเกมเนี่ยมันเป็นอาชีพได้และการเป็นนักกีฬา Esport เนี่ยมันหาเงินได้และทางตัวชิบะเองก็ไม่เคยบอกกับครอบครัวว่าเขาเป็นนักกีฬา Esport ก่อนที่จะบินมาที่เยอรมันผมก็ต้องไปคุยกับครอบครัวของชิบะผมอธิบายให้เขาฟังว่านักกีฬา Esport มันทำเงินได้ยังไงมันมั่นคงยังไงและก็บอกอีกว่าลูกชายของคุณน่ะโชคดีแล้วที่ทำอาชีพนี้และผมเชื่อว่าทีมจากเอเชียหรือใน Southeast Asia ถ้าคว้าแชมป์ได้มันคือแรงกระตุ้นที่จะทำให้เด็กๆทำตามความฝันและครอบครัวยอมรับมากขึ้นจากงานอดิเรกจะกลายเป็นอาชีพที่หาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้อย่างแน่นอนซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่ดีมากๆนะครับกับการเป็นนักกีฬา Esport นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากเป็นนักกีฬา Esport และอยากเล่นเกมอยู่บ้านนะครับเป็นเกมเมอร์เฉยๆและสำหรับคนที่ชอบเติมเกมด้วยเนี่ยผมขอแนะนำเลยครับผมมีแอปดีๆมาแนะนำกับแอป ShopeePay โดยเขามีโปรโมชั่นใหม่สำหรับผู้ใช้งานกันด้วยนะครับโดยโปรโมชั่นแรกเข้าไปที่คูปองและกดเข้าไปที่คูปองของฉันและกรอกรหัส จี จี พี ซี เอ็ม ยี่สิบเก้า จากนั้นเราก็สามารถเติมเงิน พับ จี Mobile ผ่าน ShopeePay โดยกดไปที่แพ็กเกจ ยี่สิบเก้าและทำการกดชำระเงินผ่านแอป ShopeePay หลังจากทำการชำระเงินเสร็จนะครับเราลองมาดูดีกว่าครับว่าแพ็กเกจที่เราต้องจ่ายเงิน ยี่สิบเก้า บาทจริงๆแล้วเราจ่ายไปเท่าไหร่กันแน่เข้าไปที่การแจ้งเตือนนะครับและดูประวัติการชำระเงินก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าเราจะได้ส่วนลด ยี่สิบแปด บาทและจ่ายจริงแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้นตามคลิปนี้เลยนะครับ และโปรโมชั่นใหม่สำหรับ New User เพียงแค่สมัครสมาชิกและก็รับคูปองที่หน้าคูปองของฉันได้เลยโปรโมชั่นนี้สำหรับคนที่ไม่เคยจ่ายผ่านแอป ShopeePay มาก่อนเท่านั้นนะครับเก็บคูปองไว้เติมเกมอะไรก็ได้ได้รับเงินคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดห้าสิบ บาทแอปดีๆแบบนี้อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะครับซึ่งมีน้องๆหลายคนนะครับถามผมเข้ามากันเยอะมากๆเลยครับเป็นคำถามที่ทั้งในช่องคอมเมนต์ทักเข้ามาในเพจเยอะมากๆครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็บอกว่าพี่ครับพี่ครับผมมีความฝันที่จะเป็นนักกีฬา Esport แต่ครอบครัวพ่อแม่ของผมเนี่ยไม่ยอมรับไม่ยอมให้ผมเล่นเกมคือเราต้องเข้าใจครอบครัวของเราด้วยนะครับผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนเนี่ยหวังดีกับลูกทั้งนั้นเลยครับเขาคงอยากให้ลูกของตัวเองทำอาชีพที่มั่นคงและหาเลี้ยงตัวเองได้ในอนาคตแต่เขาแค่ขาดความเข้าใจครับเขายังมองไม่เห็นนะครับว่าการเล่นเกมไปวันๆเนี่ยมันสามารถหาเงินได้ยังไง เรามีหน้าที่ที่ต้องอธิบายให้เขาฟัง และสิ่งที่มี power และ impact มากที่สุดมากกว่าคำพูด นั่นก็คือการพิสูจน์ให้เขาเห็นครับ และผมก็ไม่ขอขายฝันละกันนะครับ ว่าการเป็นนักกีฬา Esport เนี่ยเหมาะกับทุกคนฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถเป็นนักกีฬา Esport ได้ครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนครับที่เป็นนักกีฬา Esport แล้ว สามารถหาเลี้ยงครอบครัวและตัวเองได้ครับ และผมก็ขอจบการเล่าเรื่องไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย สามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ